สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความหนา ความบาง ความอยู่ทรงของชิ้นงานนะคะ ความหนาความบางหรือความอยู่ทรงของชิ้นงานเนี่ยมันประกอบด้วย 3 อย่างนะคะ 1 ก็คือวัสดุที่เลือกใช้เลยก็คือไหมนั่นแหละค่ะ ถ้าอยากได้ไหมที่มันอยู่ทรง หนาๆก็ต้องใช้ไหมเส้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ มันก็จะมีไหมหลายอย่างที่ใช้กับงานหลายประเภทเนาะ ถ้าเป็นกระเป๋าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เชือกฟอกกันเนาะ เชือกฟอก เชือกล่ม แต่ที่ป้าถัก กระเป๋าไหมพรมเนี่ย เพราะว่าป้าไม่ชอบเชือกฟอก ไม่ชอบเชือกล่ม เพราะว่ามันแข็ง เวลาถักแล้วมันเจ็บมือนะคะ แล้วก็ไม่ชอบสัมผัสมันแค่นั้นเอง ทีนี้ป้าก็ชอบไหมพรม แล้วก็พยายามทำให้ไหมพรมอ่ะ มันมีความอยู่ทรงนั่นนะคะ ทีนี้ 1ก็คือวัสดุแล้วใช่ไหม 2ก็คือลายที่เลือกถักนะคะ ถ้าลายที่ สูงๆ พวกลาย F อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้งานที่มันอยู่ทรงนะ อย่างเช่นนี่นะคะ อันนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นลายโป่งๆ เห็นไหม ลายโป่งๆ มีรูเนี่ย มันก็จะนิ่มๆ เห็นไหม มันจะไม่อยู่ทรง แต่ว่าถักแน่นนะ แล้วก็ใช้ไหมเยอะด้วยนะ แต่ก็ไม่อยู่ทรง แต่ว่าด้านล่างเนี่ย ด้านล่างที่ ดามด้วยเชือกฟาง อันนี้อยู่ทรง ยังเป็นแผ่นดีอยู่นะคะ แต่ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นลายแบบนี้ เป็นลายสูงๆ มันก็เลยไม่อยู่ทรง ทีนี้มาดูอันนี้ อันนี้ก็ใช้ไหมเหมือนกัน ใช้ไหมเท่ากันนะคะ ใช้ไหม4เส้น ไหม3พายของป้าน่ะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆ พอใช้4เส้นน่ะ มันจะเทียบเท่าไหม4พาย2เส้น แต่ว่าป้าดึงยืดออกจนแบบ ไม่ให้เขาคลายตัวต่อนะ พอดึงยืดออกเส้นมันก็จะเล็กลงไปอีก เนี่ย แล้วก็มาถัก แล้วป้าก็ดามเชือกฟางเข้าไป มันก็อยู่ทรงแบบนี้ อันนี้คือลายเตี้ยๆไง ถ้าเป็นลายสูงๆแบบนี้ แบบนี้มันจะไม่อยู่ทรง อันนี้เป็นลายเตี้ยๆ แต่ทีนี้ลายเตี้ยๆเนี่ยนะคะ อันนี้ ตรงสายเนี่ยไม่ได้ดามเชือกฟาง มันก็จะมีความแข็ง ระดับหนึ่ง ความแข็งตามความสามารถของไหมพรมที่มันจะแข็งได้ มันแข็งได้แค่นี้นะคะ แต่ว่าพอดามเชือกฟางไปปั๊บมันจะตั้งเลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นความแข็งที่อยู่ทรงอีกระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้อันที่3อย่างที่3ก็คือ น้ำหนักมือค่ะ การใช้แรงถักแรงดึงนั่นแหละ ถ้า สมมุติว่าไหมเราไม่หนาก็จริง แต่ว่าเราถักแน่นก็จะตั้งขึ้นได้นะคะ ก็จะได้งานที่อยู่ทรงหนาแล้วก็ตั้งขึ้นได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยไหมที่ดามกระเป๋าที่ดามเชือกฟางเนี่ยนะคะ ที่คุณจิตรัตน์เขา คอมเมนต์มาถามป้า ป้าดามอะไรคะ ก็ดามเชือกฟางเขาก็ไปไล่ไล่ไล่ดูคลิป ป้าลงคลิปไว้หมดแล้วอ่ะ มันจะอยู่ลึกๆในช่องนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ลึกๆลึกๆลึกๆลงไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าใครที่มาดูคลิปป้าคลิปแรกก็จะเห็นแค่คลิปแรกแค่นั้น ต้องเข้ามาในช่องแล้วก็เลื่อนลงดูข้างล่างอ่ะ ป้าถักไว้เยอะมากๆค่ะ นั่นแหละคุณจิรัตน์แกก็เลื่อนเลื่อนลงไปดูจนเจอ เจอแล้วแกก็ถักตาม แล้วแกก็ถักออกมาได้สวยงาม แล้วแกก็บอกว่าอุ้ยชอบมากเลยแบบนี้ ก็คือแกก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ไง ดามเชือกฟางปั๊บ ไหมพรมมันกลายเป็นแข็งขึ้นอ่ะ มันอยู่ทรงขึ้นประมาณนี้นะคะ